สวัสดีครับผม เจอกันที่เก่าอีกแล้วครับ มารับตัวเจ้า เอส เค สองร้อยรุ่นสิบครับ เฮ้ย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 เดินไปทางไหนน่ะ กลับรถก่อน คนก็ยังมาหาเห็นเหมือนเดิมครับ ไม่รู้ไปทางไหน เอ๊ะเขาไปทางไหนนอนี่ เดี๋ยวต้องจอดถามดูก่อน เผื่อไปด้านบนนู่น เผื่อไปทางนี้ครับผมจะได้ไม่ต้องกลับรถ มันจะไปได้ไหมเนี่ย ได้เบ็ดลูกใหม่ ใส่พอดีพอดีเลย นี่แบตลูกนี้มันขยับได้เหรอ อ๋อขยับได้นิดหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ต้นยูคาใหญ่ๆมากเลย ดูครับ เออ โอ้ยถ้าได้ตัดมาเนี่ยไหม ขายได้หลายบาทเลยนะเนี่ย ดูต้นนี้ครับ ตรงดีมากเลย สูงริ้วเลยดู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 ความสูง อู้ <laughs> สูงมากให้ตายสิ โอ้ สามสิบเมตรน่าจะได้มั้ง เอา ต้นน้ำแข็งมาทำไมนี่ รถน้ำแข็งจะไปไหนน่ะ รถน้ำแข็งไปไหน ไปโน่นบ่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขาจะย้ายไปทางไหนเนาะนี่ ตรงไหนฝั่งนี้บ่ จะไปไปไปนี่ใช่ไหม
ตกสายตกสายข้างล่าง
ย้ายไปนี่ใช่ไหม
ตัวตัวที่โลกอ่ะ
ครับผมจะได้ไม่กลับรถไง ไปทางนู้นครับเดินหน้าไปนู่นแหละ เดี๋ยวผมหลบรถให้รถน้ำแข็งก่อน จริงๆแล้วข้างในไม่มีหมู่บ้านนะครับแต่ไม่รู้น้ำแข็งไปส่งที่ไหนไม่รู้ โอ้โหย้ายไปทางนี้จริงๆซะด้วยครับ ให้ตายสิ มันจะไปได้ไหมเนี่ย ฮะ แกจะไปทางไหนเนาะ ตกลงไปทางไหนวะ เดี๋ยว ตกลงจะไปทางไหนนี่ แกหลบไปทางโน้น แสดงว่าไปทางนี้สิ ไปทางไหน ไปนี่บ่ ยายอยู่ข้างหน้าบอง ฮะ
สายทรีสามบัตร
ตะวันแน่เลย
คนละฟาก
ฮะ คนละฝากโตกันในบ้านนะ
ตัวตัวเตรแบบเราโคงเตรแบบมันจะไป โคงไอ้สายที่สามใช่ไหม
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว ใจแล้วไปทางไหน ตรงนี้ผมลงไม่ได้นะครับ ถ้าลงรถไหลแน่นอน ขึ้นตรงไหนเนาะ ลงไม่ได้เลยครับมันเป็นทางลงมาอย่างนี้แหละ คือแมคโครมาปุ๊บผมต้องถอยเสียบอย่างเดียวเลย แกขึ้นประจำจนแกรู้แล้วรถคันนี้ แกรู้ว่าต้องเล็งตรงไหนถึงจะมันถึงจะแม่นครับ ต้องเล็งมังฝุ่นครับถ้าบังฝุ่นสองข้าง มันจะเสมอขอบนอกพอดีเลย เนี่ยเห็นไหม นี่เล็งเลยครับ แท็กขอบนอกต้องเสมอบังฝุ่น ขอบนอกครับ จืด นิ่มมากนิ่มมากนิ่มมาก ยังคงครองความนิ่มนวลอยู่นะครับสำหรับการ ขับ เอส เค สองร้อย รถสิบ เอส เอ็ม นะครับขึ้นเทรลเลอร์ครับ นี่ นิ่มนวลนิ่มนวล เดินดิ่งแบบเบาๆครับค่อยๆครับ ค่อยๆเดินขึ้นครับ อึบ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  มีโยกนิดนึง เอื้อ มัน เข้าไปโดนในช่วง ระหว่างแท็กกับแท็กพอดีตรงร่อง น่าจะงัด ตัวเหล็กคาดนะครับ เหล็กกระดูกที่คาดตรงหางปลาครับ เงียบกริบ ลงแล้ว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  ฟืด นี่ เดินเข้ามาเดินเข้ามา ชนต้นยูคา อ๋อล็อกเบรกมืออยู่เฉยเลย หมุนเลยหมุนเลย เดี๋ยวลงไป เอายางรองมุ่งกี่ก่อน พอ Let's go. อู้ ต้องค่อยๆคานครับ อันตรายอันตราย ทางไม่ค่อยดีครับ ต้องหลบกิ่งไม้ให้ด้วยครับ เดี๋ยวขูดสีรถแมคโครเขา หุ่นเห็นไหม เฉียดชิวนิดเดียวเอง กับต้นยูคาเห็นไหม ถ้าไม่ดูกระจกเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับท่าน สวัสดีครับผม โอ้ มีคนมาเก็บเห็ดในบ้อมือนี้นี่